สวัสดีครับฉลามเสือครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างไฟเนี้ยเจอดาบดำ
ครับ ก็ ไม่เป็นอะไรครับ
กดดันอะไรไหม
เฉยๆครับ ไม่กดดันครับ
ก็เราอาจจะกระดูกกระเดี่ยวเป็นรองเขา
ครับ
มีอะไรไปสู้กับพี่เขาครับ
ก็ค่อยดูเวทีดีกว่า
เตรียมมาแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเป็นรองได้ไหม
ครับร้องมือหักเลยครับ
รองให้มือหักเลยอ่ะอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างน้องชาย
ครับ ก็ช่วยติดตามผมด้วยครับวันนี้ผมจะทำให้เต็มที่
มีคู่ปั้มเยอะไหมนะ
เยอะครับมี พี่เด่นย่ายอดใจอะไรหลายๆคนก่อนจะเหนื่อย
ร่างกายตอนนี้เป็นไง
เยอะครับ
100% แล้วเอาละครับเต็มที่นะครับเจอกับดาบดำ
ครับ ครับ
โอ้เนื้อตัวดีมากครับ อาจจะเป็นทีเด็ดของท่านรองได้ครับสัปดาห์นี้
มันย้อนแสง ต้องถ่ายแล้ว